ค่ะสวัสดียามเช้าค่ะ อาหารออนไลน์ของเราวันพุธค่ะ วันนี้วันแรกค่ะ วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายอาทิตย์หน้าเราหยุดค่ะ ทีมงานของเราเนาะนี่ค่ะ
นี่เปลี่ยนควานคนใหม่นะครับมาโชว์นะครับ เรียนเชิญ
น้องกิลิน พ่อใหญ่ แก้วของเราค่ะ คนนั้นพี่ลำใหญ่เนาะนี่แม่เพชรมณีค่ะ ตอนนี้เป็นน้องธันวาของเราหนุ่มรอเนาะ
เพลงจบน้องก็หยุดเหมือนกันนะครับพอดีเพลงของเรายังติดขัดอยู่นิดนึงนะครับ ติดขัดอยู่นะครับ
นี่ค่ะสุดหล่อทีมงานช้างป่าของเราค่ะ
ได้กลิ่นหอมของกล้วยนะครับวันนี้มีกล้วยมานะครับกลิ่นหอมนะครับน้องก็เลยแบบ
วันนี้มาเก้าเชือกค่ะ
สนใจของกินมากกว่านะครับวันนี้ธันวา
ทีมงานของเราเนาะ คุณแม่ก็ได้ยินเสียงเพลงก็อยู่ไม่ได้แล้ว เอากันใหญ่เหมือนกันค่ะ
เยอะนะครับบางบางเชือกก็อย่างน้องกิเหลินกิน กินเยอะแล้วก็อยากแก้โซ่กลับบ้านเองนะครับกิเหลิน
น้องกิลินก็เดินไปเดินมาอย่างนี้แหละค่ะ ค่ะช่องพังเพชรมณีค่ะฝากกดไลค์กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ
ไฟดับหรือเปล่าไม่ทราบกันนะครับวันนี้ ก็ไฟอยู่แบบนี้จะชอบดับบ่อยนะครับชอบดับบ่อย
นี่ค่ะนมรอของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์ว่าสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็ว
นี่ก่อนช่วยนี่
ครับช่วย อ่า
ช่วยนี่ก่อนครับ
อ่า เห็นกล้วยไม่ได้นะครับเห็นกล้วยไม่ได้นะครับ
จะขโมยกินกล้วยเร็ว มือยาวสาวได้สาวเอา
เสียงของเราทิ้งไปแล้วนะครับมีปัญหาไปแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับผม เอ๊ะชัดแล้ว น้อง เราไปเก็บก่อนนะครับ ที่เดิมนะครับ
พี่ลำใหญ่เขาทำอะไร
เราก็อยากโทรเต็มที่เลยโทรไม่ได้นะครับวันนี้เครื่องเสียงไม่ดี
ทำอะไรแปลกๆเพื่อนเลย
คนอำลายกขาสูงโชว์ โอเคนะครับ
อ๋อขึ้นแล้วนั่ง นั่งแล้วก็ขึ้น
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับตอนนี้เรามีติดขัดนิดหน่อยนะครับผม เครื่องเสียงไม่ทำงานนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม
ก็ดูช้างไปก่อนค่ะ ทีมงานช้างป่าของเราเนาะ
ร่วมพูดคุยกันได้นะครับร่วมพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้น้องก็นะครับไปแล้วนะครับเสียงเพลงไม่มีก็ขี้เกียจเหมือนกัน
<laughs>
ครับ
น้องธันวาเสียงเพลงเมื่อนี้กลับบ้านแล้ว <laughs> เห็นตูด
เป็นช้างแรงมาก่อนนะครับเพราะว่าแสดงก็ต้องมี
ไปเว็บไปแล้ว มาดูน้องกิเหลินเดินกันไปเดินกันมาทีมงานช้างป่าค่ะ
สวัสดียังสิบท่านด้วยนะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมานะครับผม เอาเลยนะครับตอนนี้ก็ สวัสดีทีมงานช้างป่าทุกๆท่านค่ะจากทางบุญหลายครับผมสวัสดีครับเข้ามาแล้วร่วมพูดคุยกันได้นะครับ ร่วมพูดคุยทักกันได้นะครับตอนนี้เราเหลืออยู่ห้าสิบตะกร้านะครับเหลืออยู่ห้าสิบตะกร้านะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน นะครับพรุ่งนี้ก็
พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะอาหารออนไลน์ของเราเนาะ
เราก็จะปิดนะครับ จะแจ้งอีกทีเจอกันวันไหนนะครับ
อาทิตย์หน้าไม่ได้มาค่ะ
ขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้น้องธันวาก็มี อารมณ์นิดๆหน่อยๆนะครับ แบบไม่มีเสียงเพลงนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีเพียงแปดท่านนะครับผม ร่วมพูดคุยกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ ลมอาจจะแรงหรือภาพไม่ชัดยังไงก็บอกกันด้วยนะครับ
วันนี้อากาศสดชื่นค่ะ ยังไม่มีอากาศร้อนเนาะ
กันได้นะครับ สวัสดีเจ้าคำหลายสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วย
ลมพัดเย็นค่ะ น้องๆช้างของเรายังไม่ร้อนเลย
ร่วมไปด้วยกัน งานเรานะครับ
เพราะว่าฝนตกสองวันอากาศก็สดชื่นเนาะ
งานของเรามาวันพุธพฤหัสนะครับสองวัน พฤหัสสองวัน
ทีมงานช้างป่าของเราพุธพฤหัส
ด้วย ทีนี้สุดท้าย
อาทิตย์หนึ่งมาสองทีค่ะ
สุดท้ายนะครับเราจะทำตรงนี้ขึ้น
อาทิตย์หน้าเราก็หยุดแล้ว
รถหรือว่าอาหารให้ช้างนะครับ
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ
สนับสนุนทีมงานเรา
ทีมงานช้างป่าของเราช่องพังเพชรมณีค่ะ
นะครับเราก็ยินดีนะครับทุกตะกร้าทุกคะแนนมี ความหมายต่อทีมงานช้างป่ามากๆนะครับ ตรงนี้อาจจะมีสัก
ตะกร้าสองตะกร้าก็ไม่ได้ว่ากันเนาะ
เชือกนะครับ ทีนี้ช่วยได้เยอะ
เป็นกำลังใจให้
ประมาณสักยี่สิบ
ทีมงานช้างป่าของเราค่ะ
ได้
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีไปยังแปดท่านนะครับ
คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับร่วมพูดคุยกันได้
แม่เพชรของเราไม่อยู่นิ่งเลย โยกทั้งวัน